อัปเดตนะครับกับ Ford Escort Mark วัน ของเราหรือน้องจีจาร์นี่เอง
วันนี้เราจะเอารถเราไปอู่สีกันครับ
เฮ้ย กลับไปอู่สีอีกแล้วเหรอ ความร้อนขึ้นเปล่าวะ
ความร้อนขึ้น
อ่า
ท่อยางหม้อน้ำระเบิด
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็นี่นะทุกคนเราแบบว่ามาอัปเดตนะครับกับ Ford Escort Mark วัน ของเราหรือน้องจีจาร์นี่เองหรือปู่ซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกคนก็คือผมไม่ได้อัปเดตรถคันนี้มานานมากคือ อี พี ล่าสุดถ้าใครได้ดูนะครับก็คือเราเอารถคันนี้ไปวางเครื่องใช่ไหมแต่ อี พี นี้ก็คือมันเหมือนแบบจริงๆมันออกจากอู่มาแล้วล่ะคือเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ทุกคนดูนะว่า รถคันนี้วางเครื่องเสร็จแล้วนะภาพตอนวันที่ผมรับรถเป็นแบบนี้เลยทุกคนไปดูกัน ทุกคนวันนี้เรามารับรถแล้วนะแบบว่าวันแรกนะครับ วันแรกเลย ยังรอโอ้โหตรงไปเลยพี่เนี่ยจอดตรงกลวยนั่นน่ะ ยังรอเป็นไง อ่าทุกคนก็เป็นไงวันรับรถเราแบบว่าคือทุกคนเห็นอะไรแปลกไปก็คือสติกเกอร์ลายข้างนะครับผมทำมาเสร็จแล้วเรียบร้อยจากร้าน เก้าเก้า Wrap นะหรือ Magical อะไรวะ Magical Sticker เก้าเก้า ประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้นะก็คือร้านของพี่ปอที่เราเคยแรป วี โฟร์ นั่นเองนะทุกคนก็งานดีมากนะครับทุกคนยังไงฝากไว้ด้วยหลังจากที่เรารับรถนะทุกคนก็คือทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยข้างหน้าของเรามันล้นๆนิดนึงแล้วทีนี้มีรุ่นพี่คนนึง เขาเสนอแบบว่าเอ้ยมีกันชนหน้าตัวเม็กซิโกนะมีแบบนี้นะเอาไหมเราก็เลยมาติดกันชนหน้านะครับก็คือเป็นคลิปอัปเดตที่สองโอเคทุกคนตอนนี้ก็เราแบบว่าเอารถมาใส่กันชนหน้าหลังจากที่ทำแบบว่ารับรถเสร็จแล้วเมื่อวานวันนี้มาหาพี่ตีบรรลัยกาลาดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้นะพี่ก็สวิตรถอยู่แถวแถวไหนพี่
สนามบินน้ำครับนนทบุรี
สนามบินน้ำใช่ไหมพี่ไหนขอดูกันชนแล้วหน่อย โอ้โหโคตรเงาอันนี้คือแบบผมเทคโอเวอร์ต่อเข้ามานะแบบปล้นเขาเรียกปล้น
<laughs> ปล้นปล้น
ปล้นเออแบบว่าพี่บอกว่ารถเอ้ยซูเอาแบ่งไปใช้ก่อน ผมก็เลยแบบเอ้ยขอมาใส่หน่อยแล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่อจากนี้คือมันมีหลายขั้นตอนคือ รับรถแล้วก็ใส่กันชนแล้วหลังจากนี้มันก็มีหลายอย่างมากเลยนะทุกคนที่แบบว่ากว่ารถจะเข้าที่นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าวันนี้ทำไมเราต้องเอารถกลับมาเข้าอู่อีกรอบหนึ่งแล้วก่อนที่เราเข้าอู่เนี้ยระหว่างทางที่จะมาถึงคลิปเนี้ยคลิปที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมันเจออะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราแก้อะไรไปบ้างนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพาไปดูรถก่อนว่าตอนนี้รถเราอยู่ที่ไหนนะทุกคนก็คืออยู่ด้านหลังผมนี่เองอ่านี่ทุกคนอันนี้คือ Ford Escort Mark วันของเรานี่เองนะครับอย่างหล่อนะครับก็เดี๋ยวพี่ตีอยู่ไหนฮะเนี่ยพี่ตีอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
พี่ตีอยู่ไหนครับ สวัสดีครับพี่ตีออกมาหน่อยครับพี่มืดครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีพี่ตีก็วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะเอารถเราไปอู่สีกันครับ
เฮ้ยกลับไปอู่สีอีกแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าเราจะกลับไปทำไมแล้วเราไปทำอะไร
แม่ง มี detail
มี detail นิดหน่อยนะอ่ะฮะ
ใช่ใช่
ก็อันนี้เราฝากรถไว้กับพี่ตีประมาณกี่วันแล้วพี่
รอบนี้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
รอบนี้ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ละ
อ่าเกือบเกือบอาทิตย์นะก็เดี๋ยวน่าจะแล้วรอบนี้จอดยาวไหม
ไม่ยาวไม่ยาว
ไม่ยาวนะ
ไม่ยาวไม่ยาว
โอเคก็ฝากร้านไว้นิดนึงคือต้องบอกว่า พี่คนนี้นะครับเป็นช่างที่ รื้องัดแงะตัดแต่งตัดต่อรถของผม <laughs> เป็นคนเดียวเท่านั้นที่แตะรถผมได้นะครับก็คือพี่ตีบรรลัยกาลาดนี่เองก็คือ
ครับ
คนที่เรามาใส่กันชนนี่เองนะครับก็
ใช่
เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตกันอีกทีว่าเราทำอะไรที่
ใช่ใช่ที่อู่สี
ที่ที่อู่สีเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีนึง
เดี๋ยวเราไปไปอู่สีกัน
โอเคได้ครับพี่ไปเลยไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาแบบเล่าเรื่องกันนิดนึงว่า คือตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าตอนที่ผมเอ่อทำกันชนใส่กันชนกับพี่ไป
อ่า
เสร็จแล้วแล้วเราทำอะไรต่อหลังจากนั้นพี่
หลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดตัวเครื่อง
เก็บรายละเอียดตัวเครื่องเอ้ยเราเดินสายไฟด้วย
ใช่เดินสายไฟใหม่หนึ่งชุด
เดินสายไฟ อ่า
ทั้งคันขึ้น stand ใหม่หมดเลย
เราอะเก็บรายละเอียดแบบว่าสายไฟทั้งคันคือตอนแรกอะเดินสายไฟมาแล้วครึ่งคันคือเครื่องเฉพาะเครื่องเฉยๆ
ใช่ เฉพาะเครื่อง
เราก็เลยเหมือนตอนนั้นทำไมเราถึงไฟทั้งคันนะพี่
เอ่อคือตอนนั้นเหมือนระบบไฟในรถเนี่ยมีปัญหานิดหน่อย
มันมันรวนใช่ไหม
ใช่มีปัญหานิดหน่อย
มันรวน เอาจริงๆอ่ะมันรวนมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเดินไม่เต็มด้วยตั้งแต่แรกหรือเปล่า
มีส่วน
มีส่วนใช่ไหมครับ
คือ เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสายไฟใหม่ทั้งหมดบางเส้นอาจจะช็อตหรือขาด
อ่า
กลางมา
อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้ไง
อ๋อ
ก็ไล่เปลี่ยนใหม่หมดเลยคราวนี้ก็ดีขึ้นแล้วอาการที่เคยเป็นก็หายไปใช่เก็บหมดเปลี่ยนหมดเลย
ก็เก็บหมด เก็บหมดใช่ไหมต้องเปลี่ยนจากพี่ออโต้
ใช่ออโต้ออโต้คนรักช้างสุพรรณ
ชื่อชื่อเฟซอะไรนะ เออคนรักช้างสุพรรณเขาบอกว่าการันตีเดินวันเดียวเสร็จ
วันเดียวจบ
อ่าก็วันเดียวเสร็จจริงๆ
จบจริง
แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เสร็จเขาก็มาทำต่อ
ใช่ก็เจาะต่อให้มันเสร็จ
<laughs> เออก็ต่อให้มันเสร็จแต่ก็คือของผมนะต้องบอกว่าคันนี้ของผมนะคือเดินเสร็จหมดทุกอย่างตัวถังเครื่องเดินหมดทุกอย่างนะครับก็คือเสร็จหมดแล้วนะ
เราเดินสายไฟเสร็จเราเจอปัญหาอีก
ความร้อนขึ้นเปล่าวะ
ความร้อนขึ้น
อ่า
ท่อยางหม้อน้ำระเบิด
ท่อยางว่าน้ำระเบิดแล้วก็ระเบิดทำให้มีรอย
ทำให้ เราได้แผล
ได้แผลมานะครับตรงนี้ อ่าตอนตอนที่ระเบิดก็แบบที่มันระเบิดเลยว่าแบบปุ้มเลยป่ะ
ใช่ตอนพี่ตีเขาออกไปลองเนี่ยคือกำลังจะกลับเข้าอู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเห็นความร้อนมันขึ้นก็เลยค่อยๆเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกลับมาอู่
อ่า
ลงสะพานแม่งปุ้ง น้ำกระจายเต็มกระจกเลยเอาแล้วชิบหายแล้วกู
เหี้ยแล้วงานเข้าแล้วแล้วมันระเบิดเพราะอะไรพี่
เออเนื่องจากว่า
ตะกอนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตะกอนในหม้อน้ำอ่ะ
ครับ
มันทำให้น้ำไม่หมุนเวียนในระบบมันก็เลยทำให้ความร้อนขึ้นพอความร้อนน้ำมันร้อนมันหาที่ออกมันก็ดันท่อน้ำ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ให้มันระเบิดออก
อ๋อทีนี้ก็เลยล้างทั้งระบบ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสายหัวเทียนเพราะว่า
เปลี่ยนสายหัวเทียนเพราะว่าอะไรครับ
มีสายหัวเทียนรั่วครับ
อ๋อมีสายหัวเทียนอันนี้คือเราเปลี่ยนทั้งชุดป่ะ
เปลี่ยนทั้งชุดครับ
อ๋อเปลี่ยนทั้งชุดอ๋อแล้วนี้พี่ก็ตัดเก็บให้ผม
ใช่
ตอนแรกมันก็จะยาวๆนิดนึงใช่ไหม
เปลี่ยนทั้งชุดเปลี่ยนโอลิงจานจ่าย
เปลี่ยนโอลิงจานจ่ายด้วย
เพราะว่าน้ำมันเครื่อง
คือตอนแรกการจุดระเบิดมันแบบว่า
มันเดินไม่เต็มสูบ
เออมันเดินไม่เต็มสูบแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนด้วยนี่
เพราะว่า ใช่หัวเทียนก็
หัวเทียนคือแบบไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะอยากให้
ใช่อยากให้เห็นอยากให้เห็นกัน
อยากให้ อยากให้เห็นมา อ่าฮะก็คือเราก็เก็บหมดคืออะไรที่เป็นเหมือนแบบเราต้องเปลี่ยนคือของที่มันเสื่อมสภาพ
ใช่ ตามสภาพไปตามอายุ
ตามสภาพใช่ก็คือเราเปลี่ยนหมดนะครับคือเราเจอปัญหาตรงไหนเราเปลี่ยนหมดมีปัญหาตรงไหนพี่ลืมหมดแล้วเนี่ย
แมปเซนเซอร์
Map Sensor โอ้โหผมอยากจะบอกว่า Map Sensor เนี่ยมันเป็นอะไรที่หายาก
แบงแพงด้วย
แม่งแพงด้วยคือเอาจริงๆว่าเรื่องพวกนี้ผมไม่เคยศึกษาและไม่เคยรู้เลยนะถ้าไม่ได้เป็น
เออใช่
ไอ้ที่พอมาเป็นปุ๊บรู้เลยว่า Map Sensor สี่ เอ จี อี นี่มันแบบ
<laughs>
มันราคามันไปไกลมากเลยนะ ถ้าแพงๆถึงเอ่อถ้าแพงๆแบบว่าจากญี่ปุ่นนะแบบสภาพดีๆเห็นขายที่ตอนนั้นที่
มาก สภาพเซียงกงเซียงกงสวย
search หา สามพันห้าร้อย
ๆใช่
ผมผมได้มาจากไหนวะพี่ได้มาจากพี่ป่ะ
ซูมได้มาจากในกลุ่ม ในกลุ่มในกลุ่ม
อ๋อแล้วผมก็ส่งให้พี่
ใช่ซูมก็ส่งมาตรงมาหาพี่เลย
อ๋อลืมลืมหมดแล้ว <laughs> แล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย
ใช่
เสร็จปุ๊บวันนั้นเราก็เอารถกลับบ้าน
ถูก
ไปขับเล่นแป๊บหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นมีท่อแอร์
อ่าท่อแอร์แอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็น
ท่อแอร์แตก
ท่อแอร์แตกปัญหามันเยอะมากนะครับ
ท่อแอร์แตกเอ่อชดเชยรอบแอร์
อ่า
ไม่ทำงาน
อ่าเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือตีนเปียกน้ำมัน
ถูกต้อง
มันเป็นเพราะอะไรพี่
เอ
ตีนเปียก่
อ
ขับขับอยู่เชี่ยทำไมพื้นมันลื่นๆวะ
น้ำมันเบรก
อ๋อน้ำมันเบรกที่อยู่ในรถเดี๋ยวไปดูหน่อยมันรั่วตรงไหนพี่คือจริงๆนี่ภายในผมยังไม่ได้ให้ทุกคนดูนะว่าแบบเราทำมาเอ่อไหนบ้างนะครับก็คือเบาะคู่นี้ที่ผมรักยิ่งชีพนะครับคือจริงๆมันไม่ใช่เบาะแท้แหละมันเป็นเบาะบายที่แบบว่าเป็นงานเทียบ
มันรั่ว
ถ้าของแท้แม่งคู่ละแสนนะครับก็เลยแบบ เอาแบบงานเทียบพอแม่งสามหมื่นนะก็เลยเอาแบบว่าพอประมาณพอนะ
อ่า แต่มันก็สวยนะ
มันก็สวยมันสวยใช่ผมเล็งมานานแล้วพี่
ท่อนี้
ท่อนี้
อ่ากับท่อกับท่อนี้เอ้ยไม่ใช่กับท่อท่อไหนวะข้างในตรงปั๊มคลัตช์รั่วทั้งสองเส้น
อ่า อ่า อ๋อ
แตกทั้งสองเส้นเลยเราก็
เราก็จับเปลี่ยนใหม่
จะเปลี่ยน
จับเปลี่ยนใหม่นะครับ
เหมือนเดิมตาม step
อ่าฮะการเล่นรถเก่าคือจริงๆสำหรับผมนะตั้งแต่ที่แบบว่าปั้นคันนี้มานะพี่คืออันนี้ความความคิดเห็นส่วนตัว เอาจริงๆผมอะคิดเลยนะว่าถ้าไม่รักจริงนะหรือว่าแบบไม่ชอบจริงๆนะอย่าได้ลิอาจเข้ามาซื้อสักหนึ่งคัน
ถูก
เพราะแม่งเป็นอะไรที่แบบผมบอกตรงๆคือทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคือมันเป็นอะไรที่ดูดเงินมากๆเลยทุกคน
<laughs>
จริงๆอันนี้พูดผมพูดจริงๆมันเป็นอะไรที่ดูดเงินมากคือคือแบบว่ามันเรียกว่าอะไรกว่าที่จะรถหนึ่งคันมันจะจบได้อะ
ใช่
มันต้องรายละเอียดแบบ
เยอะ
เนี่ยอย่าง map sensor อย่างเงี้ย
detail มันเยอะ
เออมันไม่เหมือนรถใหม่ไงคือ detail แม่งแบบเยอะมากกว่าจะแบบ
คือจะเล่นรถเก่าต้องมีความเข้าใจก่อน เข้าใจรถก่อน
ครับ
รถรุ่นเนี้ย เครื่องตัวเนี้ย
อ่า
ปัญหาหลักๆของมันคืออะไร
อ่า
คืออย่างน้อยเนี่ย เวลาเราไปเสียกลางทางอ่ะ มันก็จะไม่กินข้าวลิงไง
อ่า อ่า
เราก็ยังพอจับจุดได้ว่า เฮ้ย กูต้องดูตรงนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่าโอเคพี่
เป็นหลัก
ทีนี้เราอัปเดตมาเป็น patch ปัจจุบันแล้วและคลิปนี้ทำไมเราถึงเข้าอู่มาอีกรอบนึงเราต้องบอกทุกคนแล้วล่ะว่าทำไมเราถึงเข้าอู่
<laughs> ที่เราต้องเข้าอู่สีอีกรอบ เพราะว่าเจ้าของรถอะเด้เกิดคัน
อ่า เจ้า เกิดคัน
เกิดคัน
เกิดคันเลยมีนี่โครงขึ้นมานะทุกคนนี่
ไปทำอะไรก็ไม่รู้ให้มันลกรถ
<laughs> เกิดคันนะครับ
เกิดคันขึ้นมา
เลยใส่ roll bar
ใช
อ่าฮะเราก็เลยแบบว่าคือจริงๆอ่ะตามหลักแล้วเนี่ยผมผมมาตอนแรกเราจะไม่ใส่
่
roll bar ที่เราคุยกันไว้
ใช่
ว่าแบบเฮ้ยพี่ถ้าใส่ roll bar มันต้องแบบข้างในมันต้องมีรอยเชื่อมมันจะมีรอยไหม้แล้วเราทำสีมาแล้วนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยตกลงที่จะ
ใช่ ไม่ใส่
ไม่ใส่ roll bar ความรู้สึกผมคือคือถ้าไม่ใส่
ไม่ใส่
roll bar คือเราไปหุ้มภายในได้เลย
ใช่ เราไปทำภายในได้เลยตอนเนี้ย
ก็จบเลยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมในใจลึกๆอ่ะที่ตัดสินใจกลับเข้าอู่อีกรอบนึงแล้วทำ
จบ
roll bar นะเพราะว่าผมอยากจะแก้ไขเรื่องพื้นเรื่องพื้นที่เหมือนกับว่ามันยังไม่เรียบร้อยนะครับมันยังไม่เรียบร้อยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราถ้าเราเก็บทำเอ่อหุ้มภายในแล้วแล้วแบบสมมติผมคิดถึงอนาคตไงว่าถ้าสมมุติแบบถ้าเจ้าของคันนี้ไม่ใช่เจ้าผมไม่ใช่เจ้าของแล้ว
อ่า
เป็นเจ้าของคนอื่นเขามาเปิดพรมแงะดูแบบไอ้เหี้ยมึงหมกมาไอ้เหี้ยมันไม่เรียบร้อยนี่หว่า
มันคาใจ มันคาใจ
ใช่ผมมาคาใจผมคาใจผมก็เลยแบบอยากทำให้มันเรียบร้อยแล้วแบบให้มันสมบูรณ์อ่ะเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่มีที่ติไงผมก็เลยแบบว่าเอออยากทำพื้นทำสีพื้นใหม่ทั้งหมดเก็บงานทั้งหมดภายในนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเอ่อทำ
อืม
roll bar อันนี้
โลบา
ผมก็เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยงั้นทำพื้นแล้วงั้นก็เชื่อม roll bar ไปเลยแล้วกันเพราะยังไงมันก็ต้องทำสีอยู่แล้ว
ใช่
มีอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าอ่ะไหนๆใส่ roll bar ใส่ทำพื้นใหม่แล้วงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนถังเป็นแรลลี่ด้วยแล้วกัน
<laughs>
ก็เลยเป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ได้ถังมา
ใช่อีกโปรเจกต์หนึ่ง เรายังไม่ได้ถัง
อ่า
กำลัง กำลังสั่งทำอยู่
ก็เป็นประมาณนี้กับสำหรับใครที่ถามนะครับแบบว่ากับรถคันนี้ว่าคุณปู่หายไปไหนไม่อัปเดต อี พี ของคุณปู่เลยอะไรอย่างนี้วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างแล้ว เราแก้ไขมันยังไงนะครับ วันนี้ก็กลับเข้าอู่อีกรอบนึงแบบว่าอยากให้มันเรียบร้อยทุกอย่างภายในเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปหุ้มภายในนะทุกคนวันนี้ก็เลยแบบว่าถือโอกาสทำ roll bar และเดี๋ยวจะใส่ถังน้ำมันเป็นถังแรลลี่เพราะว่าถังเดิมมันเล็กมากแล้วแบบเครื่อง สี่ เอ จี อี เนี่ยแป๊บเดียวเติมน้ำมันเจ็ดร้อยแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วเราก็เลยแบบว่าเออเอาถังแรลลี่มันกี่ลิตรนะพี่
ถังแรลลี่ประมาณสี่สิบ
สี่สิบลิตรแล้วของเดิมอะ
ของเดิมมันสามสิบกว่า
สามสิบกว่าอ่ะก็เพิ่มมานิดหน่อยมีผลต่อใจและมันสวยงามนะครับก็ประมาณนี้มาอัปเดตให้ฟังยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ตีมากที่ดูแลรถผมให้นะพี่ก็พี่คนนี้เป็นคนรับจบรถของผมประสานงานให้ทุกอย่างนะครับรถผมมีปัญหาเฮ้ยพี่
ดีครับ <laughs>
<laughs> ความร้อนขึ้นโทรรับจบให้หมดนะครับก็ยังไงฝากบรรลัยกาลาดไปด้วยนะครับใครมีรถ Escort หรือว่ามีรถคือพี่ทำทุกรุ่นอยู่แล้ว
พี่ทำทุกรุ่นแต่ว่าที่ถนัดก็คือตระกูลฟอร์ดมากกว่า
คืออ๋อก็คือเราชอบด้วย
เป็นหลัก ใช่
คือคันนี้มาได้เลย
ใช่
รู้หมดนะฮะยังไงฝากด้วยนะครับใครอยากจะทำอะไรก็ติดต่อหาพี่ตีได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต part นี้เป็น part ที่ อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวจะมาดู อี พี ที่สิบสองกันว่าเรามาทำอะไรกันยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับและเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย